เออแม่งก็เลยจะออกสักทีก็อีก
เออสัตว์เมื่อไหร
เออ
มาเจ็ดปีไม่มีอะไรดีเลย
จะออก ใครมีเบอร์จอห์นวิกบ้างวะ
ช่วยหารช่วยหารเดี๋ยวช่วยหารเอาปะ
ใครมีเบอร์จอห์นวิกบ้างจ้างมาหน่อย
อ๋อคือจะไปฆ่านายก
ไม่ไม่ไปชาไปฆ่าประยุทธ์
อ่ะแล้วกูพูดนายกมันผิดตรงไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยประยุทธ์ไม่ใช่นายกมั้งสาย
มันพูดว่าอะไรวะ
คือกูอ่ะบอกว่าอ๋อจะไปฆ่านายกมันก็บอกว่าไม่ไม่จะไปฆ่าประยุทธ์ Tech Center again
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาว่ามีคนเขาอยากไป Tech Center
ไม่เป็นดิ
เออไม่เป็นเหมือนกันอ่ะตอนได้ดิ
เออเพื่อนใช่ปะ
ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันเพื่อน
สอนได้ดิ
พวกกระจอก
เอ๊ะกดลงลงเครื่องนี่กดตรงไหนนะ
เพื่อนต้องเดินไปในครัวแล้วก็เปิดตู้กับข้าว
ฮะ
เฮ้ยจริงปะ
จริงครับเพื่อนจริง
คืออะไรก่อนไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปครัวแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดินไปครัวประมาณสามวันพอดีบ้านใหญ่มาก
ได้ครับ ได้ครับแล้วถึงครัวแล้วเพื่อนเปิดตู้กับข้าวนะมันจะมีปุ่มโดดลงเครื่องอยู่ครับ
สามวันเจอกัน
ครับครับผมสวัสดีครับ
อะไรวะเนี่ย
เดือดชัวร์ตอนเนี้ย
จริงปุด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 
ไม่ทาง
เงียบกิ๊บเลยสัตว์
คือเสียงอะไรวะ
มีคานะ
สวยดิ
คือเสียงอะไรอ่ะ
เสียงห้องนี้
อยากได้คุณไกลอ่ะมีคาแล้วอ่ะ
มีแต่ red dot อยู่เลย
สวยไอ้เหี้ยรอบนี้วงไปล่างว่ะ
ไปไปนั่งนั่งนั่งลงล่างเนือเรายาวเลยแก
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เออเราเราไหนๆเราก็ผ่านไปแล้ว
เออไอไปขึ้นรถฮอกแล้วกันใช่ป่ะ
ไม่ขึ้นตรงนี้ไปเลยในที่ข้างหน้าเรา
อ้าวก็มึงบอกมึงจะนั่งไปข้างล่าง
อ๋อถ้าข้างล่างมันต้องไปขึ้นตรงนู้น
เออ
ตรงนี้เหรอเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย
ไม่ใช่
นี่มันเส้นสายแดง
อันนี้มันสายสีแดง
ระวังเลยบังเกอร์เป็นไงรถมา
ลอง
บังเกอร์อาจจะหายไปเลยก็ได้นะอ่ะเผื่อมึงคาใจ กูกูให้อีกชั้นหนึ่ง
หยุดรถไฟเป็นปาร์เกอร์อะไรกูไอ้เหี้ย
อีกคันไหมอีกคันไหมเออ <laughs> อ้าวแล้วป้ายบอกเวลาหายไปแล้วเหรอ
ปีเตอร์ปาร์
นี่ไง
ตลอดแต่ขี้
ไหนกูไม่เห็นมีป้ายเลยเห็นมีแต่กำแพงโล่งๆเนี่ย
ไม่อัปเดตอะป่ะ
โอ้โหเหี้ยเจ็บจี๊ดเลยกู
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูดิดูดิดูดิ
หายนะ
โอ้
<laughs> ทุกอย่างหายไปในพริบตาไอสัตว์
ปอปิว
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนอยู่จิ๊กซอว์
เฮ้ยข้างหน้าไม่ยิงว่ะ จังหวัดเราจะไปข้างล่างละ
ไม่ไม่เทคเซ็นเตอร์หรือเปล่า มาจิ๊กซอว์ไป
ไอสัตว์หัวใครบังกูเนี่ย
เกิด เกิดเกิด
เฮ้ยเรานั่งข้ามลงไปข้างล่างได้เลยเหรอเป็นโนโวได้เลยเหรอโคตร
ใช่
ใช่
เท่
ใช่ใช่
เฮ้ย มีรถข้างหน้า
เฮ้ยรถมาว่ะ มาขึ้นมาขึ้นมา
ล่วงหนึ่ง
เอาไม่โดด
เอ้า
โอ้ยเฮีย
หลังเรายังมีอยู่เหรอ
น็อกสอง
จันดานรถไปแล้วจันดานซัน
ซันไอ้ซันขึ้นมาโอ้โหเฮีย มึงหารถตามมามึงขี่รถตามมาซันขี่รถตามมา
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวกูลงสถานีนะ กูลงสถานีนะ
ไอ้เหี้ยกูถาม
เอาตัวรอดให้ได้เพื่อน กูลงสถานีหน้านะ
ไม่ต้อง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 
เดี๋ยวกู มึงขึ้นทันเหรอ
ทันทันทันเชื่อมือกู
โอเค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  ทันทันทันมามามา
โคตรคอนเทนต์เลยเหี้ย
เฮ้ย
โอเค
ไม่รู้ไงว่าตรงสถานีมันยังเหลืออยู่เขากับแม็กกี้ก็ไปดูตรงรถกันหมดเลย
เออ
โดนยิงก้น
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย
ปล่อยชิลเลยสัตว์ปล่อยชิลลงลงไปยิงอีกฝั่งหนึ่ง
ปออยู่เฉยๆเฮ้ยทำไม
อ้าวทำไมกูชุบมึงไม่ได้
เอาเฮ้ย
ชุบไม่ได้อ่ะ
เออต้องรอรถนิ่งก่อน
เฮ้ยรถขยับชุบไม่ได้ เฮี
ไอสัตว์กูตายนะเนี่ย
ย
ทันไหม
ไม่ทันว่ะกูตายว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เฮียไม่รู้
โอ้ไม่นะ เนี่ยแม็กกูขอโทษจริงว่ะเพื่อนกูคิดว่าชุบบนรถได้
เขาก็คิดว่าชุบบนรถได้เขาไม่รู้เนี่ย
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หัว
อะไรวะ
เมื่อกี้หัวทิ่ม
เอ้าก็เกมยิงเนาะ
<laughs> มีคนตีกันแล้ววะ
อันนี้กูไม่ได้ยิงกูไม่ได้ยิงกูตายไปตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
อ่า
แค่บอกเฉยๆอะรอดูตายอยู่ไงสัตว์
<laughs> นี่มึงดุจังวะ
เสียงไม่ออกเลยเสียงไม่ออกเลย นอนนอนนอนนอกากเนาะหมายถึงมึงอะกากเนาะ อยากรู้สืบดิอยากรู้สืบดิอยากรู้สืบดิอ่ะงั้นก็ไม่ก็งั้นก็ไม่ต้องรู้ดิกูชื่ออะไร
อืม
ไอ้เหี้ย
ให้เดินมา
ใครอ่ะ
อ๋อ บอด
เฮ้ยโหเก็บเสียง
จะบอกว่าอย่ายิงหัว
อ่าวทำไมเจ้าหมวกไอ้เหี้ยกูขอโทษ
<laughs> นั่นจะหมวกมันหมวกสาย
เงียบกิ๊บไอ้สัตว์
มีคนขับรถมาซัน
ไหน
Watch out!
นิ่งนิ่งนิ่ง โอ้โหไอ้เหี้ย
ระเบิดอะระเบิด แบดจริง
สวยฝัน
ซันมันเอามาแล้วแน่เลย
กูอยู่นี่ไอ้สัตว์
หมด
อ่าฮ่า ฮ่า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 
ไปโดนมาไหม
ดูธงไทยได้คนไหนตายกูจัดให้
นี่ไงบางเงียวเนี่ย
โอ้โหมึงเงียวอึกอึกอะตายแล้วแต่ฝันเงียบไว้ดีแล้วจังหวะตะเกีย
อืมกูก็ห้าวจัดเลยสัตว์ใส่แม่งก่อนแม่งมาสามตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี
อะไรอีก
มีมีมี
มีคนเลยเหรอ
ใช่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 
ไม่เห็นตัวเลยว่ะ
สองตัว เอาเลยปะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สองตัวซันดัด
อืม แม่งเอ๊ะมีตัวหนึ่งนี่
ชุดเขียวชุดเขียวชุดเขียว
หนึ่งสองสาม
อืมก็เจ็บเหมือนกันนะ
มันอยู่ระเบียง เข้าหัวอยู่เข้าหน้าเข้าเข้าเฮียอะไรสักที่หนึ่งอะ อุ้ยฝันชุบเลือด ไม่นะ
โอ้จะตายแล้วอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูล่วงกูล่วงกูล่วง อื้อหือคูณหกใช้ยากมาก
เฮ้ยมันโดนอีกตี้
อืมเอ๊ะจังหวะเนี้ยเรารีบชิ่งดีกว่า
มันไหนวะ เฮียขอโทษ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 ครับขอโทษครับผมเผื่อแล้วครับ
ได้ที่ไปแล้วเว้ยเดี๋ยวเราไปแถวนี้กันไอ้ตรงเครื่องบินพังอะ
โหตอนนั้นแล้ว airdrop ลงตรงแถวเนี้ย
เนี่ยใจถึงปะใจถึงพึ่งได้ปะ
แต่ดิ มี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 เก็บมีมีมีใช่ปะ อ้าว
บอกกูทีว่า
ตรง airdrop อะก็ยิงโดนได้ไงวะหรือมันคือ bot ไปเก็บ airdrop วะ
อาจจะ เชี่ยบอทฟาร์ม airdrop เหรอมึงสุดเกิน่
ใช
โหเอ้ยเอ้ยฝัน เอ็ม เค ว่ะ เรานิ่งไม่ได้ปะแบบ ยังไม่ทำอะไรจนกว่าจะมีคนมา
เพราะมันขึ้นเนินมาแล้วก็มองเท่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยไม่ตาย อย่างน้อยกูก็ไม่ใช่ตายก่อนอะ
อ่ากูตั้งโล่เลยทั้งนั้นนะ
No
เดี๋ยวนี้ตั้งโล่รอเลย
หึ
เฮียซานมีคนเห็นซานมีคนเห็น
ไหนไหนฝันที่ไหน
ว่าเขาเขา เขานั้นมันยิงมาทางนั้นน่ะ
เฮียมาขึ้น
มีคนเห็น
กูรักษารถสุดชีวิตอะตอนเนี้ยเฮ้ยฝันกูเจอคน
ไหนอะ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้โหเฮียเป็นดง
โอ้ยเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรเต็มเลย
ไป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 
มูดรถรถเทสลาด้วย
เฮียพวกคนรวยสัตว์
นะไปตึกซีอะ
เอางั้นเหรอแท็กซี่ก็ได้ปะ
ตึกนี้ไม่น่าเห็นนะต้องตึกนู้น
อืมไม่เป็นไร เราเน้นอ่าความสงบเลือกความสงบจบที่ลุงตู่
อืมงั้นกูไปบวกเลยละกัน
<laughs>
<laughs> อืม
นั่นไง
เฮ้ย ไม่ต้องละไม่ต้องแล้วละข้างๆเราก็มี
เห็นแล้วด้วย เจ็บ ไอ้เหี้ยหัวมึงโชคดีไปไหนวะหัวมึงขัดกับขั้นบันไดพอดีสัตว์กูยิงมึงไม่ได้ เดี๋ยวเอาไปวิวตรงดาดฟ้าแป๊บนึงนะ cover cover เออ นายยิงอะไร เดี๋ยววิวตึกนี้ให้
แถวนี้ได้เลย
โอเคเห็นละ โอเคตึกซ้ายกูมี
มันน่าจะตี้เดียวกันนะเหมือนมันค้ำให้เพื่อนน่ะ
อืม โอ้
หายแล้ว
ฝันฝันเรามีจังหวะกลับอยู่นะ
ตึกหน้าเราขยับ เรากลับไปไหม
เดี๋ยวนะไอ้ตึกซีข้างหลังเรายังไปได้ปะวะ ถ้าไปได้จะ
กระโดดลงมาแล้ว ตึกเนี้ยมีตัวไง
เฮ้ยฝันจังหวะเนี้ยเราย่องไปเลย ไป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 
อ๋อมันหมดไปที่แล้วอะซัน
แจมแจมจังหวะ
โอ้โหกระทะ กูถามจริงจริงโดนกระทะอีก จะถึงยัง
ไม่กล้าวิ่งต่อ <laughs> โล่งอ่ะ แต่วิ่งมาก็ได้
มันมีตัวหนึ่งน็อกอยู่นอกวง
มีตัวอยู่ข้างในใช่ปะ
ไม่รู้ว่ะค่อยๆไปดู
เฮ้ยมีตัวมีมีคนสโมคข้างหน้า
อืม งั้นคุณภาพเหรอ
ขวาเรามีซัน
ซ้ายเนี่ย
เนี่ยตึกซีแม่งได้ว่ะ
ไอตัวชุบปะน็อกโซนอยู่
อีกตัวกำลังวิ่งเข้าโซนหน้ามึงเลยทิศหน้ามึงเลย
อืมใช่ ซ้ายมีนะฝันทางเนี้ย
เขาว่ามีตัว
อุ๊ย
อยู่ตึกซีว่ะ
ไม่โดน หลบหลังอันนี้โดนไหม ไปชิดแถวแถวโดมนั้นก็ได้ปะ เดี๋ยว
แน่เขาพูดตั้งเยอะตั้งแยะ
โอเค
มาเน็ตเราแล้ว เอาไปหนึ่งโล
บนหัว เข้าตึกไป
อยู่ชั้นล่างนะ
อืม
ด้านมันลงบันไดแน่เลยระวัง
ใช่ ฝันระวังนะ อุ้ยโอ้โหแม่งโดดลงมาแม่งมาตอนไหนวะ โอ้ยเฮียมันอยู่ข้างบนเว้ยเออ ใจเย็นนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยนะเข้าไปเลย
อืม กันไว้กันไว้ยื้อไว้กัน ไม่ก็หลบหลบไป
เทจาเพื่อปั๊มยัง
ไม่
เออจันดัด
มาก็ได้มา
เอาไปเขามีห้า
โอ้โหเฮีย อยู่ตรงประตู เอาปะ
อืม
อืม
ฮัลโหลเพื่อน
มียาก็รอก่อนก็ได้รอ
เดี๋ยวมันเปิดไมค์คุยกับกูอะ
รอ จริงเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเฉย ไม่คุยกับมึง
ปั๊มเลยซัน เดี๋ยวเขาเล่นเองพ่อไปเล่นเองแล้วไปเป็นคนสุดท้าย
อยู่ไว้นะ โอ้
อ้าว
สุดยอด
ตัวเดียวนี่หว่า โอ้โหก็นึกว่าเหลือสองตัว
เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้มันสี่ไม่ใช่เหรอวะ
เออ ก็เมื่อกี้มันสี่ตัวแล้วมันเหลือตัวเดียวได้ไงไม่รู้
เออ อยู่ไว้นะ โอ้
อ้าว
สุดยอด
ตัวเดียวนี่หว่า
What the fuck
งงเลย
Marked a location.
โอ้โห
Bruh.